จากฟรีเรนคำอธิษฐานในวันที่จากลานะคะสตีลเนี่ยก็คือนกที่โผล่มาในภารกิจแรกนะคะในการสอบคัดเลือกจอมเวทชั้นที่หนึ่งซึ่งความยากในการจะจับมันนะคะก็คือความถึกทนของมันนะคะที่ไม่สะทกสะท้านกับเวทพันธนาการชั้นต่ำชั้นต่ำอาจจะแรงไประดับต่ำก็แล้วกันอีกทั้งนะคะยังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดเนี่ยไวกว่าเสียงอีกด้วยแล้วเสียงเนี่ยมันไวเท่าไหร่กันนะอัตราความเร็วของเสียงนะคะก็คือระยะทางที่เสียงเนี่ยเดินทางไปในตัวกลางใดๆได้ในหนึ่งหน่วยเวลาค่ะโดยทั่วไปแล้วนะคะเสียงเนี่ยจะเดินทางในอากาศที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเนี่ยได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาทีค่ะและในอากาศนะคะที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเนี่ยได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบสาม เมตรต่อวินาทีค่ะอัตราเร็วที่เสียงนะคะสามารถเดินทางได้เนี่ยอาจมีค่ามากนะคะหรือน้อยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของตัวกลางเป็นหลักค่ะและอาจได้รับอิทธิพลจากความชื้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าไม่ขึ้นอยู่กับความดันอากาศค่ะและเนื่องจากการเดินทางของเสียงนะคะอาศัยการสั่นของโมเลกุลของตัวกลางดังนั้นนะคะเสียงจะเดินทางได้เร็วขึ้นหากตัวกลางเนี่ยมีความหนาแน่นมากค่ะทำให้เสียงนะคะสามารถเดินทางได้เร็วมากๆในของแข็งนั่นเองแต่ว่าเดินทางไม่ได้ในอวกาศนะคะเพราะว่าอวกาศเนี่ยเป็นสุญญากาศค่ะจึงไม่มีโมเลกุลของตัวกลางอยู่โอเคนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะมาดูตัวอย่างอัตราความเร็วนะคะของเสียงในตัวกลางต่างๆกันบ้างค่ะซึ่งนะคะตารางที่จะขึ้นให้ต่อไปนี้นะคะแสดงอัตราความเร็วของเสียงเนี่ยที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะคะอากาศ สามร้อยสี่สิบสาม เมตรต่อวินาทีน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เมตรต่อวินาทีน้ำแข็งนะคะขึ้นมาหน่อย สามพันสองร้อย เมตรต่อวินาทีแก้วนะคะเป็นของแข็งค่ะ ห้าพันสามร้อย เมตรต่อวินาทีอ๋อแต่ว่าเหล็กนะคะเสียงเนี่ยดันเดินทางได้ช้ากว่าแก้วนะเหล็กเดินทางไวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เมตรต่อวินาทีค่ะตะกั่วนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ หนึ่งพันสองร้อย เมตรต่อวินาทีไทเทเนียมก็น้อยค่ะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีคือน้อยที่ว่าคือน้อยกว่าแก้วนะคอนกรีตนะคะ สามพันหนึ่งร้อย เมตรต่อวินาทีแล้วก็ฮีเลียมนะคะ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรต่อวินาทีค่ะซึ่งเจ้าสตีลเนี่ยมันเคลื่อนที่ในอากาศถูกต้องไหมคะเพราะว่ามันเป็นนกดังนั้นนะคะความเร็วของเจ้าสตีลเนี่ยน่าจะมากกว่า สามร้อยสี่สิบสาม เมตรต่อวินาทีค่ะโอเคค่ะต่อมานะคะในเมื่อนิยามความเร็วของมันเนี่ยถูกจำกัดกรอบนะคะไว้ที่เสียงว่าเจ้าสตีลเนี่ยไวกว่าเสียงถูกต้องไหมคะดังนั้นถ้าสมมติว่าไม่ใช้เวทจับนกเนี่ยถ้าใช้ความเร็วเพื่อสู้กับมันล่ะเราต้องเร็วเท่าไหร่นะคะถึงสามารถจับสตีลได้พอคิดถึงขั้นนี้แล้วนะคะเราก็ต้องมาดูกันว่าแล้วมีอะไรบ้างที่เคลื่อนที่ได้ไวกว่าเสียงค่ะซึ่งคำตอบแบบง่ายสุดเลยนะคะไม่ต้องคิดเยอะเนี่ยก็คือแสงค่ะเคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมตอนฝนตกนะคะเวลาฟ้ามันผ่าลงมาเนี่ยเราถึงมักจะเห็นฟ้ามันผ่าลงมาอันดับแรกแล้วค่อยได้ยินเสียงดังเปรี้ยงตามมานะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าแสงเนี่ยเดินทางได้ไวกว่าเสียงนั่นเองค่ะโดยแสงนะคะมีความเร็วซึ่งตีเป็นเลขกลมๆเนี่ยก็อยู่ที่สามร้อยล้านเมตรต่อวินาทีค่ะหรือถ้าตีเป็นหลักกิโลเมตรนะคะก็อยู่ที่ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีซึ่งอันนี้นะคะคือความเร็วในสุญญากาศค่ะในขณะที่เสียงนะคะมีความเร็วในอากาศอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามเมตรถึงสามร้อยสี่สิบหกเมตรถูกต้องไหมคะดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าความเร็วของแสงเนี่ยเร็วกว่าเสียงมากๆค่ะคิดเป็นตัวเลขนะคะก็ออกมาได้ราวๆ แปดแสน นเจ็ดหมื่นสี่พันสามสิบ เท่าเลยค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าแสงเนี่ยแพ้หลุมดำค่ะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ เพราะงั้นนะคะขออนุญาตแวะข้างทางนะคะ มาอธิบายคำว่าหลุมดำกันดีกว่าว่ามันคืออะไร หลุมดำนะคะ หมายถึงเทหวัตถุในเอกภพที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมาก ไม่มีอะไรนะคะ สามารถออกมาจากบริเวณนี้ได้แม้แต่แสงค่ะ ยกเว้นตัวหลุมดำด้วยกันเองนะคะ เราจึงมองไม่เห็นใจกลางของหลุมดำหลุมดำเนี่ยจะมีพื้นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นขอบเขตของตัวเองเรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ค่ะ ที่ถ้าหากวัตถุนะคะ หลุดเข้าไปในขอบฟ้าเหตุการณ์เนี่ยวัตถุนั้นนะคะ ต้องเร่งความเร็วให้มากกว่าความเร็วแสงค่ะ จึงจะสามารถหลุดออกมาจากขอบฟ้าเหตุการณ์ได้ค่ะ แต่เป็นไปไม่ได้นะคะ ที่วัตถุใดเนี่ยจะมีความเร็วมากกว่าแสง วัตถุนั้นนะคะ จึงไม่สามารถออกมาได้อีกต่อไป เพราะขนาดแสงเนี่ยยังออกมาไม่ได้เลยค่ะ ต้องเคลื่อนที่ได้ไวกว่าแสงเท่านั้นนะคิดดูดิ จริงๆต้องบอกว่าเจ้าสติลเนี่ยเป็นตัวปัญหาระดับใหญ่นะคะ ของสายเวทมนต์เลยนะ เรียกว่าเข้าขั้นเป็นตัวแก้ทางของสายเวทเลยแหละ เพราะว่ามันสามารถตรวจจับออร่าพลังเวทได้นะคะ และจะไม่เข้าใกล้คนหรือวัตถุสถานที่ที่มีออร่าเวทมนต์เนี่ยแผ่ออกมา วิธีเดียวที่จอมเวทเนี่ยจะสามารถเอาชนะมันได้นะคะ นั่นก็คือต้องสะกดพลังเวทให้ออร่าเนี่ยไม่แผ่ออกมาเลยค่ะทำให้เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าจอมเวทคนนั้นนะคะ ต้องแข็งแกร่งจริงๆ เพราะการปกปิดพลังเวทนานๆเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆนะคะ มือใหม่เนี่ยทำไม่ได้แน่ แต่นอกจากจะต้องปกปิดพลังเวทนะคะ เพื่อล่อให้สติลเนี่ยปรากฏตัวออกมาแล้วใช่ไหมยังต้องใช้ความไวนะคะ ในการร่ายเวทมนต์ระดับสูงเพื่อพันธนาการมันได้ด้วยนะคะ ความยากระดับถัดไปนะคะ จากการพิสูจน์ตัวเองว่าเก่งเวทมนต์ขั้นเซียนแล้วนะคะ ยังต้องคอยระแวดระวังตัวนะคะ และพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหลังจากจับสติลมาได้แล้วอีกด้วย เพราะว่าจอมเวทบางคนนะคะ ที่กะประหยัดแรงเนี่ยหรือไม่สามารถที่จะปกปิดออร่าเวทมนต์ได้นานๆแน่นอนว่าก็ต้องมาชิงเอาสติลจากกลุ่มอื่นอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่ถัดมาค่ะ การจับสติลในรอบแรกเนี่ยก็ดูจะง่ายไปเลย อีกทั้งนะคะยังมีกฎเหล็กอีกข้อว่ากลุ่มที่จะสามารถผ่านด่านแรกไปได้เนี่ยต้องมีจำนวนสมาชิกครบทุกคน แถมยังมีระยะเวลาที่จำกัดอีกด้วย น่าจะทำเอาปวดหัวมากเลยนะสำหรับทีมที่ได้ลูกทีมกากเนี่ยทีนี้นะคะพอพูดถึงการแพ้ทางกันเนี่ยจะว่าไปนะคะเรื่องฟรีเรนเนี่ยก็ค่อนข้างใช้มุกนี้บ่อยอยู่เหมือนกันค่ะยูเบลเนี่ยก็ดันชนะเซนเซนะคะซึ่งเป็นจอมเวท rank สูงกว่าตัวเองเนี่ยไปอย่างสบายๆเลยนะเพราะว่าพลังของทั้งคู่นะคะ แพ้ทางกันค่ะยูเบลเนี่ยสามารถใช้จินตนาการได้ไหลลื่นมากกว่านะคะเธอเอาชนะขีดจำกัดในบรรทัดฐานของความเป็นจริงได้ ด้วยการมองข้ามความจริงนะคะ และโฟกัสที่ข้อเท็จจริงไปเลยค่ะ เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองไปเลยพอสองอย่างนี้นะคะมันมาผนวกกันเนี่ยเลยคิดว่ายูเบลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่น่ากลัวมากๆค่ะ เช่นอย่างเหตุการณ์ที่เซนเซเนี่ยยกตัวอย่างมานะคะ ในการสอบคัดเลือกจอมเวทครั้งก่อนนะคะ เสื้อคลุมแห่งการไม่เคลื่อนไหวของจอมเวทระดับหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าบลูคเนี่ยเสื้อคลุมตัวนี้นะคะ ถูกสอดแทรกด้วยสูตรเวทป้องกัน ที่ทำให้เวทมนต์ทั้งปวงนะคะ ไร้ผลได้ค่ะ แต่ยูเบลเนี่ยสามารถตัดมันได้อย่างสบายๆค่ะ เพียงเพราะว่าเอาจินตนาการเนี่ยไปชนะความเป็นจริงนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีม มากๆนะคะ ในฐานะจอมเวทเพราะว่าเวทมนต์เนี่ยขับเคลื่อนด้วยจินตนาการถูกต้องไหมคะสิ่งที่นึกภาพให้สมบูรณ์แบบไม่ได้เนี่ยก็ทำให้เป็นจริงด้วยเวทมนต์ไม่ได้ค่ะแต่ยูเบลเนี่ยทำได้ค่ะและไม่ใช่การหลอกตัวเองด้วยนะแต่เป็นการมั่นใจในความรู้สึกของตัวเองต่างหากทีนี้นะคะพอคิดถึงขั้นนี้เนี่ยก็เลยจินตนาการต่อไปว่าถ้าสมมติจอมเวทปะทะกับผู้กล้าเนี่ยจอมเวทน่าจะชนะถูกต้องไหมก็ถ้าฮิมเมลปะทะกับฟรีเรนฟรีเรนน่าจะชนะถูกต้องปะในตี้ผู้กล้าเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายคนหลายตำแหน่งถูกต้องไหมคะองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยทำให้ผู้กล้าของทีมฮิมเมลนะคะชนะจอมมารได้ซึ่งก็หมายความว่าพลังของทีมของฮิมเมลเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าจอมมารในบางเรื่องหรือก็คือจอมมารเนี่ยน่าจะแพ้ทางคนใดคนหนึ่งในทีมของฮิมเมลหรือว่าพอรวมกันแล้วมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าตัว bug ขึ้นกลายเป็นติด ulti จอมมารเนี่ยน่าจะแพ้ทางสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทีมผู้กล้าของฮิมเมลมีค่ะซึ่งสิ่งนั้นนะคะอาจจะเป็นมิตรภาพค่ะสายใยแห่งสายสัมพันธ์นะคะในตี้ของฮิมเมลเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะในขณะเดียวกันเนี่ยคิดว่าฝั่งของจอมมารนะคะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็จริงและน่าจะมีลูกน้องเยอะมากๆก็จริงอะแต่ดูแล้วนะคะไม่น่าที่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความผูกพันเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าเผ่าจอมมารเนี่ยดูแล้วนะคะน่าจะเป็นพวกประเภทที่ทำทุกอย่างเพื่อได้อำนาจแล้วก็ได้มาซึ่งตำแหน่งหรือก็คือจอมมารเนี่ยไม่น่าที่จะซื้อใจลูกน้องตัวเองได้ทุกๆคนในทีมนะทุกๆคนในตำแหน่งเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่เพื่อแสวงหาอำนาจเฉยๆโอเคความจงรักภักดีเนี่ยมันอาจจะมีแหละแต่ความสนิทสนมนะคะและมิตรภาพในแบบที่ฝั่งมนุษย์มีเนี่ยคิดว่าฝั่งจอมมารไม่น่าจะมีค่ะและการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้นะคะความปรองดองนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่จอมมารเนี่ยแพ้ไปและนี่อาจจะเป็นไพ่ชิ้นหนึ่งนะคะที่ฝั่งผู้กล้าฮิมเมลเนี่ยถือไพ่สูงกว่าจอมมารค่ะแล้วทุกคนคิดว่าอะไรคือสิ่งที่จอมมารเนี่ยแพ้ทางให้กับตี้ของผู้กล้าฮิมเมลคะซึ่งทุกคนต้องบอกจริงๆนะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เป็นตัว test คือไม่เคยทำคลิปยาวมาก่อนเลยแล้วก็เขียนสคริปต์ยาวมากแต่ว่ามันได้ไม่กี่นาทีอะทุกคน <laughs> เพราะงั้นช่วงหลังๆก็คือจะค่อนข้างด้นแล้วก็ พูดไปในเชิงความคิดเห็นส่วนตัวซะเยอะ อะไรที่เป็น fact ความเป็นจริงหรือว่า fact ที่มันแบบว่ามีอ้างอิงเนี่ยจะอยู่ในสามนาทีสี่นาทีแรกเพราะว่าหลังจากนั้นคือต้องยืดคลิปให้มันยาว <laughs> คือแบบว่าติดทำคลิปสั้นจนไม่รู้ว่าจะทำให้คลิปมันยาวได้ยังไงอืมก็อาจจะพูดเร็วไปบ้างนะคะแล้วก็อาจที่จะเสนอความคิดเห็นของตัวเองลงไปซะเยอะนะ ก็ <laughs> ครั้งหน้าจะปรับปรุงตัวกันแล้วกันนะทุกคน